สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Mr. Meat วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับทางหนีทั้งหมดในเกม Mr. Meat กัน ไปดูกันสิว่าจะมีทางหนีในเกม Mr. Meat ทั้งหมดกี่แบบ อยากจะบอกว่าในเกม Mr. Meat มีทางหนีทั้งหมด 3 แบบ ทางหนีในเกม Mr. Meat ในแต่ละแบบนั้น เราจะหนียังไง ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ ไปดูกันเลย ทางหนีที่ 1ช่วยคุณหมอเอมิเลียนคลาร์กการที่เราจะช่วยคุณหมอเอมิเลียนคลาร์กนั้น เรามีเวลาเพียงแค่ 3 วันในการตามหาตัวเธอ ทันใดที่เราเข้ามาในบ้าน เราจะพบว่าประตูมันได้ถูกแม่ชีล็อกเอาไว้อยู่ ให้เรายิงไปที่กระจกและเปิดกลอนออกมา จะมีคนออกมาต้อนรับเรา นั่นก็คือเจ้าของบ้าน นั่นคือลุงหมู ให้เรายิงลุงหมู แล้วเข้าไปถามลุงหมูว่า แกจับเอมิเลียนคลาร์กเอาไว้ไหน เอาลืมไปลุงหมู dead แล้ว ให้เรามานำไม้ที่ขวางประตูออกจากนั้นก็ให้ตามหากุญแจสีเขียวมา กุญแจสีเขียวนั้นแล้วก็เอาไว้ใช้เปิดทางที่จะเข้าไปในห้องเอมิเลียนคลาร์กที่ถูกจับขังเอาไว้ จากนั้นเราก็ต้องตามหาค้อนอีกหนึ่งชิ้น เพื่อไปทำลายกล้องวงจรปิด เมื่อเราเจอค้อนแล้วก็ให้เราออกไปที่ด้านนอก ตรงประตูที่เราเปิดเอาไว้ด้วยกุญแจสีเขียว มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ ให้เราจัดการเอาค้อนทุบกล้องให้พังไปเลย จากนั้นให้เราเดินขึ้นมาบนชั้น2มันจะมีกระจกในห้องน้ำในกระจกมันจะเขียนตัวหนังสือคำว่า Help me ช่วยฉันด้วย ให้เราทุบมันไปได้เลย แล้วเราก็จะพบกับตู้เซฟ จากนั้นให้เราตามหาครีมมา เมื่อเราได้ครีมแล้วก็ให้เราเดินตรงไปที่ประตูข้างห้องน้ำมันจะมีห้องหนึ่งอยู่ ซึ่งมันมีหน้าต่างที่ถูกตะปูตีทับเอาไว้ ให้เรางัดตะปูออกนำแผ่นไม้ออกแล้วเราก็ปีนข้ามขึ้นไป ให้เราเดินมาที่ใกล้ๆไม้ แล้วก็กระโดดข้ามไปยังห้องอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเรากระโดดข้ามมาแล้วก็ให้เราโดดลงไปอีกที เมื่อเรากระโดดลงมาแล้วก็ให้เราตรงไปที่ห้องที่เราไขกุญแจสีเขียวเอาไว้ ให้เราเดินตรงไปจะพบกับประตูสีฟ้าที่มีแผ่นไม้ปิดเอาไว้อยู่2แผ่น ให้เรางัดตะปูออกแล้วเราก็จะพบว่าเราจะต้องหาคีย์มาตัดสายไฟ เมื่อเราไปตามหาคีย์มา มันจะมีสายไฟที่ตัดอยู่2จุด เพื่อจะทำให้ประตูสีฟ้านั้นเปิด นั่นก็คือข้างห้องนี้ ให้เราตัดสายสีเขียวและจากนั้นก็ให้นำครีมไปตัดสายไฟที่หน้าห้องประตูสีฟ้า และประตูก็จะเปิดออกนั่นเองถ้าหากประตูเปิดออกแล้วก็ให้เราเดินลงมาที่ด้านล่าง ให้เราเดินตรงไปจะพบว่าเอมิเลียนคลาร์กได้ถูกจับเอาไว้และถูกนอนสลบสลายอยู่ข้างในเราจะต้องหากุญแจทั้งสองสี นั่นก็คือสีฟ้าและสีแดง ให้เราตามหาคีย์ลับหรือรหัสตู้เซฟนั่นเอง มันจะมีรหัสทั้งหมด7ตัว ถ้าหากว่าเราหาเจอตรงไปที่ตู้เซฟและนำรหัสนี้ไปใส่ แล้วจะได้กุญแจสีแดงมา เมื่อเราได้กุญแจสีแดงก็ให้เราตรงไปที่ห้องเอมิเลียนคลาร์กที่ถูกจับเอาไว้ให้เราช่วยเอมิเลียนคลาร์กโดยการไขกุญแจสีแดงเมื่อเราไขเสร็จแล้วเราก็ต้องตามหากุญแจอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือกุญแจสีน้ำเงินกุญแจสีน้ำเงินมักจะซ่อนอยู่ในตู้เย็นมันจะมีทางลับลงไปให้เราลงไปที่ด้านล่างเราจะพบกับแผ่นไม้ประหลาดให้เรานำแผ่นไม้นั้นขึ้นมาให้นำแผ่นไม้มาที่ปากกาจับงานที่ห้องทำงานของลุงหมูก็ให้เรากดไปที่ไม้จากนั้นไม้ก็จะแตกออกแล้วเราก็จะได้กุญแจสีน้ำเงินมาถ้าหากว่าเราฟุกได้กุญแจสีน้ำเงินมาก็ให้เรารีบตรงไปที่ด้านล่างแล้วก็นำกุญแจสีน้ำเงินไปช่วยเอมิเลียนคลาร์กที่ถูกจับเอาไว้ เสร็จแล้วประตูก็จะเปิดออกจากนั้นเราก็สวมบทเป็นเจ้าชายอุ้มเจ้าหญิงอุ้มเธอออกมาโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นช่วยเหลือเอมิเลียนคลาร์กได้แล้ว โดยที่มีลุงหมูยืนเหวออยู่ครับ
แกทำอะไรลงไป
ทางหนีที่2จับลุงหมูส่งตำรวจการที่เราจะจับลุงหมูส่งตำรวจนั้นเราจะต้องยิงกระจกบ้านลุงหมูให้พังก่อนจากนั้นก็ให้นำไม้ที่ขวางประตูออกมาเสร็จแล้วก็ให้ตามหากุญแจสีเขียวเพื่อมาเปิดแม่กุญแจสีเขียวที่ล็อกเอาไว้อยู่ก็ให้ตามหาค้อนไปทุบกล้องวงจรปิดที่คุณหมูติดเอาไว้เพื่อไม่ให้ลุงหมูจับเราได้ให้เราตามหาครีมมางัดไม้ที่ปิดหน้าต่างเอาไว้ออกอยู่เมื่อเรางัดออกแล้วก็ให้เราปีนไปที่บนหลังคาบ้านกระโดดข้ามไปที่อีกห้องอีกฝั่งหนึ่งเมื่อเราโดดข้ามมาแล้วก็ให้เรานำครีมไปดึงตะปูที่ปิดประตูสีฟ้าเอาไว้ให้ดึงตะปูออกให้หมดทั้ง4ตัวและแผ่นไม้ก็จะหลุดลงมา เมื่อแผ่นไม้หลุดลงมาเรียบร้อยก็ให้เราตามหากุญแจลิ้นชักลับเมื่อเราได้กุญแจลิ้นชักลับมาแล้วก็ให้เราขึ้นไปบนหลังคาอีกรอบเดินไปบนหลังคาจะพบว่ามันมีห้องลับอยู่เป็นห้องใต้หลังคาเมื่อเรากระโดดลงมาเราจะพบกับรูปเด็กน้อยที่อยู่บนลิ้นชักให้เราดึงลิ้นชักออกแล้วจะพบกับกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปนี้จะเป็นกล้องที่จะนำไปถ่ายหลักฐานที่คุณหมูทำความผิดเอาไว้เพื่อที่จะส่งตำรวจให้เรานำกล้องวางเอาไว้ก่อนให้เราไปตามหาคีมมาให้เราตัดสายไฟเส้นสีเขียวจุดแรกนั่นก็คือข้างห้องที่เราปีนลงมาจากบนหลังคาจากนั้นก็ให้เราตัดสายไฟอีกหนึ่งเส้นสายไฟที่ติดอยู่กับประตูสีฟ้าเมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็ให้เราเดินเข้าไปที่ข้างล่างข้างห้องของเอมิเลียนคลาวมันจะมีกระเป๋าปริศนาในกระเป๋าปริศนานั้นมันจะมีปืนยาสลบอยู่เมื่อเราพบปืนยาสลบแล้วก็ให้นำปืนยาสลบขึ้นมาที่บ้านลุงหมูเราจะพบว่าห้องปริศนาอยู่ห้องหนึ่งมันจะมีถังแก๊สให้เรายิงถังแก๊สให้มันตกลงมาจากนั้นเราก็ให้เรานำถังแก๊สลงมาที่ชั้นล่างที่ห้องเอมิเลียนคลาร์กอยู่จะพบว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนให้เราใช้ถังแก๊สฉีดเข้าไปที่เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนให้เหมือนเกิดเพลิงไหม้เมื่อเสร็จเรียบร้อยประตูฉุกเฉินก็จะเปิดออกมันเป็นห้องทดลองที่ลุงหมูเอาไว้ทดลองกับคนกับสัตว์กับหมูให้กลายเป็นปีศาจมนุษย์กลายพันธุ์เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะต้องนำกล้องถ่ายรูปเพื่อมาถ่ายหลักฐานที่คุณหมูทำความผิดเอาไว้เพื่อที่จะส่งตำรวจเราถ่ายรูปมาแล้วเราก็จะได้รูปอยู่2ใบ ให้นำรูปนี้ไปส่งตำรวจเมื่อเราได้รูปขึ้นมาแล้วก็ให้เราไปโทรศัพท์โทรหาคุณตำรวจให้คุณตำรวจมาดูหลักฐานการทำผิดของลุงหมูเมื่อเราโทรเสร็จเรียบร้อยให้เรารอประมาณ3วินาทีตำรวจจะมาในทันทีที่หน้าบ้านตำรวจจะใส่แว่นอย่างเท่แล้วถามเราว่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้ตำรวจรับใช้ไหมให้เรายื่นรูปให้ตำรวจดูเมื่อเรายื่นรูปให้ตำรวจดูตำรวจก็จะบอกว่านำฉันไปที่หลักฐานหน่อยสิฉันอยากเห็นด้วยเต็มตาทั้งสองตาฉันเลยหน้าที่ของเราจะต้องพาตำรวจไปดูหลักฐานเสร็จแล้วเมื่อตำรวจเห็นหลักฐานตำรวจก็จะเชื่อเราในทันทีเมื่อตำรวจเชื่อเราในหลักฐานแล้วตำรวจก็จะไปจัดการลุงหมูจับลุงหมูเข้าคุกหลังจากนี้ให้เราคุ้มครองคุณตำรวจไม่ให้ลุงหมูจัดการคุณตำรวจโดยการทำยังไงก็ได้ให้ลุงหมูนอนหลับและให้คุณตำรวจจัดการจับลุงหมูไปได้เลยเท่านี้แล้วก็ผ่านแล้วจับลุงหมูส่งคุณตำรวจได้แล้ว เท่านี้ลุงหมูก็จะถูกจับกุมและก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้อีกต่อไป ทางหนีที่3ช่วยเด็กหญิงจากการกลายร่างการหนีในครั้งนี้เราจะต้องช่วยเด็กหญิงที่ถูกลุงหมูกลายร่างเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งหมูเริ่มต้นเราต้องยิงกระจกบ้านลุงหมูให้พังอีกรอบจากนั้นก็นำไม้ที่ขวางประตูเอาไว้ออกเมื่อนำไม้ออกแล้วก็ให้เราหากุญแจสีเขียวมาเปิดแม่กุญแจสีเขียวที่ปิดประตูเอาไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเท่านี้ภารกิจก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแรกต้องให้เราตามหาชิ้นส่วนดนตรีชิ้นส่วนดนตรีหรือชิ้นส่วนตุ๊กตามันจะมีอยู่3ชิ้นให้เราตามหาทั้งหมด3ชิ้นแล้วก็ให้นำมาประกอบที่กล่องดนตรีจนครบ3ชิ้นเมื่อเราครบ3ชิ้นแล้วก็ให้เราเปิดดนตรีให้มันเล่นเพลงและจากนั้นเมื่อลุงหมูได้ยินเสียงเพลงลุงหมูก็จะนำกล่องดนตรีนี้ลงไปที่ห้องลับห้องปริศนานั่นก็คือที่อยู่ของเด็กน้อยหรือมนุษย์กลายพันธุ์ลุงหมูได้จับเด็กน้อยคนนี้เอาไว้ใส่ในกรงขังเอาไว้เพื่อไม่ให้เธอออกไปเราไม่รู้เลยว่าเด็กน้อยคนนี้คือใครหรือว่าจะเป็นลูกลุงหมูให้เราช่วยเด็กน้อยคนนี้โดยการทำภารกิจเราจะต้องหาชิ้นส่วน2ชิ้นนั่นก็คือลูกรอกและเชือกเพื่อที่เราจะดึงกรงเหล็กให้เปิดออกและช่วยเหลือเด็กน้อย
ที่ถูก
ขังเอาไว้ออกมาชิ้นส่วนแรกที่เราจะต้องตามหาก็คือกุญแจลิ้นชักของลุงเนื้อเมื่อเราพบแล้วก็ให้เรามาที่ชั้น2มันจะมีลิ้นชักอยู่ให้เราไขกุญแจเข้าไปเราจะพบกับเชือกเมื่อได้เชือกมาแล้วก็ให้เรานำมาวางเอาไว้ด้านล่างจากนั้นก็ให้เรานำแผ่นไม้มาเข้าเครื่องตัดแล้วก็จะได้เป็นลูกรอกออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรานำเชือกไปที่กรงเหล็กด้านบนให้เราผูกมันไว้กับลูกรอกก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะดึงกรงเหล็กออกมาแล้วให้เรากดปุ่มสีแดงที่ตรงประตูจากนั้นประตูก็จะเลื่อนขึ้นและพร้อมกับดึงกรงเหล็กขึ้นมาด้วยและเด็กกลายพันธุ์ก็ออกมาแล้วแต่ช่วงนี้เธอจะตกใจมากให้เรานำตะกร้าที่มีแอปเปิลเพื่อมาล่อเด็กหญิงเอาไว้เพราะว่าเด็กหญิงชอบกินแอปเปิลมากให้เรานำทางเด็กหญิงมาที่ห้องลับก่อนห้องลับที่เราโดดลงมาจากข้างบนต้นไม้ให้เรากดไปที่วิทยุเพื่อที่เราจะพบเจอกับนักวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้เด็กหญิงกลับคืนสภาพเป็นมนุษย์เป็นปกติให้เรานำตะกร้าแอปเปิลหลอกล่อเด็กหญิงมาให้นักวิทยาศาสตร์เห็นเธอเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้เห็นเด็กหญิงเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กหญิงคนนั้นทันทีเราจะต้องนำทางนักวิทยาศาสตร์และเด็กหญิงไปที่ห้องปลอดภัยก่อนและจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะบอกเราว่าเขาต้องการ2สิ่งเพื่อจะนำมาปรุงยารักษานั่นก็คือมูลของสัตว์กลายพันธุ์และถัง
ที่
potion สีแดงมูลของสัตว์กลายพันธุ์เราจะได้จากการที่เราใช้ยาถ่ายให้กับสัตว์กลายพันธุ์ขั้นแรกเราก็ต้องนำเอายามาวางไว้ที่ถาดอาหารให้มันกินก่อนพอมันกินแล้วมันก็จะถ่ายมูลของสัตว์กลายพันธุ์ออกมาให้เรานำมูลของสัตว์กลายพันธุ์นี้มาให้กับนักวิทยาศาสตร์เอามาวางเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ให้เราตามหาถัง potion สีแดงแต่ว่าตอนแรกถังมันยังใช้งานไม่ได้เราต้องนำถังมาโยนที่ห้องน้ำของลุงหมูเพื่อซ่อมแซมถังให้เรียบร้อยจากนั้นเราต้องหาถุงมือเพื่อมาหยิบถังที่เราโยนเข้าไว้ในอ่างน้ำและเราก็จะได้ถังที่ใช้งานได้มาเมื่อเราได้ถังมาแล้วเราจะพบว่ามันจะมีบ่อน้ำสีแดงให้เรานำถังไปผูกที่เชือกและหมุนคันโยกเพื่อตักน้ำสีแดงขึ้นมาเมื่อเราได้น้ำสีแดงขึ้นมาก็ให้เรานำมาให้นักวิทยาศาสตร์นำน้ำสีแดงเข้าไปใส่ที่บีเกอร์พร้อมกับมูลของสัตว์กลายพันธุ์รวมเป็น2ชิ้นเท่านี้นักวิทยาศาสตร์ก็จะปรุงยาสำหรับการรักษาเด็กกลายพันธุ์แล้วเมื่อนักวิทยาศาสตร์ปรุงยาเสร็จเรียบร้อยเด็กหญิงก็จะมากินยาเมื่อเด็กหญิงกินยาเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เธอกลับมาเป็นเด็กน้อยอีกครั้งผู้น่ารักและผู้น่าสงสารตอนนี้เด็กหญิงได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วและนักวิทยาศาสตร์ก็จะพาเธอกลับบ้านโดยที่มีลุงหมูยืนเหวออีกตามเคยเท่านี้ก็ผ่านแล้วถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Leo Gaming ด้วยนะขอบคุณครับ